ครม.สรุปแล้วได้เงินเยียวยา 5,000 บาท 3 เดือนหรือ 6 เดือน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะจากมาตรการช่วยเหลือประชาชนผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ไม่ว่าจะเป็นมาตรการรับเงินเยียวยาในโครงการเราไม่ทิ้งกัน มาตรการช่วยเหลือเงินเยียวยาเกษตรกร รวมทั้งมาตรการเยียวยาอื่นๆจากทางภาครัฐที่ออกมาในช่วงนี้ ก็เริ่มเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของหลายโครงการแล้วนะคะคำถามสำคัญที่เกิดขึ้นในใจของประชาชนวันนี้ก็คือ มาตรการต่างๆจากกระทรวงการคลังจะถูกต่อเวลาไปอีกหรือไม่ เงินเยียวยาจะได้รับ 3 เดือนหรือว่า 6 เดือนกันแน่นะคะ อันที่จริงนั้นนะคะ เรื่องมาตรการจ่ายเงินเยียวยา 5,000 บาทต่อเนื่อง 3 เดือน โดยการลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน ที่ดำเนินการคัดกรองแล้วก็จ่ายเงินผ่านระบบมาอย่างต่อเนื่องจนถึงวันนี้นั้นนะคะ ด้านนายอุตตมะสาวนายน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็เคยออกมาพูดถึงเรื่องนี้นะคะว่า กระทรวงการคลังยืนยันจ่ายเงินให้กับกลุ่มอาชีพอิสระ 5,000 บาท เป็นระยะเวลา 3 เดือน จนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนนี้ และคงจะไม่ขยายออกไปอีก คำยืนยันจากกระทรวงการคลัง นอกจากจะเป็นการเคลียร์ประเด็น เงินเยียวยาจะได้ 3 เดือนหรือ 6 เดือนแล้ว ยังมีการให้รายละเอียดเพิ่มเติมในการจัดตั้งทีมเราไม่ทิ้งกัน เพื่อติดตามสำรวจและรับทราบความเดือดร้อน ทั้งนี้หลังจากที่กระทรวงการคลังได้ข้อมูลแล้ว ก็จะเร่งเยียวยาฟื้นฟู คืนอาชีพ คืนรายได้ให้กับประชาชน ตลอดจนออกมาตรการเพิ่มเติมช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบอย่างต่อเนื่อง เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ และสร้างฐานรากทางเศรษฐกิจของประเทศหลังจากนี้ด้วย นายอุตตมะกล่าวนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ